วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 21 ภูเก็ต จัดการอบรมหลักสูตรเตรียมความพร้อมการเป็นผู้ทดสอบสาขาพนักงานผสมเครื่องดื่มระดับหนึ่งเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้กับครูบุคลากรตลอดจนนักเรียนนักศึกษาครับ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา สาขาการโรงแรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต หลักสูตรเตรียมความพร้อมการเป็นผู้ทดสอบ สาขาพนักงานผสมเครื่องดื่มระดับหนึ่ง โดยมีนายวิทยาเกตชู ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต พร้อมด้วยนายชัยชนะเดชแพร ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 21 ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู อาจารย์ นักเรียนนักศึกษา ให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรม
โดยการจัดอบรมดังกล่าวนะคะเป็นการจัดอบรมเพื่อที่จะให้ครูค่ะได้รับการรับรองมาตรฐานอาชีพจากหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับนะคะได้มีความรู้และประสบการณ์วิชาชีพที่ตรงกับความต้องการของภาคประกอบการ มีเครือข่ายมีข้อมูลสารสนเทศสถานประกอบการ แล้วก็เพื่อที่จะผลิตครูต้นแบบ ที่จะไปพัฒนานักเรียนนักศึกษาที่จะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตนะคะ ตอบโจทย์ 5 นโยบายหลัก 11 เป็น 11 Quick Win ค่ะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ